ไม่ต้องห่วงฉัน
จริงๆนะเราต้องอย่าดิ้นนะเราต้องอย่าดิ้นแล้วเราต้องวิ่งไปเลยนะเนี่ยต้องวิ่งต้องวิ่งแล้วแหละ
โอเค โอเค
โอ้โหอย่าทำอย่างนั้นทำไมต้องขังเอาไว้ด้วย
Okay.
เอาละครับผมมาอยู่ในเกมกันแล้วนะ
เฮ้ยด่านอะไรวะเนี่ย
มา
ครับ
ด่านนี้ขอเรียกชื่อว่าด่านวัชพืช
ด่าน ด่านเดิมไม่ใช่เหรอ
เพราะมันเขียวมาก
มันก็เขียวทุกเขียวทุก
เขียวขจีสายเขียว
ได้คือเจหมีดำ
มาครับ
เดี๋ยวนะมันมันไม่มีกดวิ่งใช่ไหมอันเนี้ยหรือว่ามันกดยังไงมันก็เท่ากันหมด
หา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจมันเต้นมันเต้นจังเป็นจังหวะรัก
โอ้ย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 
จังหวะรักว่ะ
ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก อ้าวน้องหนม
แล้วเธอระเป็นจังหวะอะไร
อ่า
ดาวดาวดาวชิกดาวดาว
เออ
น้องหนมเล่นตัววินวอล์กซะด้วย
อย่าวิ่ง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 ชนหน้ากูเล้ย
โอ ยโอ้ย
เอาโดนแล้วครับเอาวันว่าไง
โดนแล้วเหรอ
อะไรวะใครมาถึง
หนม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 
อะไรอะโดน
โดนเลยวะ
ว่าไงหนม
ตั้งแต่หัววันเลยนะพี่กิต
หนมไปไหนพี่อยู่นี่หนมปะหนมไปไหนพี่อยู่นี่
เหี้ยผีวิ่งชนหน้ากูเลย
หนมหนมพี่อยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่อยู่เนี่ยเออหนมหนมอ่าสวัสดีอ่าแค่นั้นแหละนะแค่นั้นแหละหนมไปโชค
ผีวิ่งชน
ทำไมเจท้าทายอำนาจมืดจัง
ดี
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
วะ
โอ้
นี่เองผมเข้าใจแล้ว
เจท้าทายว่ะเจท้าทาย
อ่าเราต้องโชว์ความเก๋าเกมนะครับผม
โอ้ยเหี้ยตกใจโอ้ใครวะ
ตกใจอะไรกูกูมาช่วยไอ้วันนี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่เครื่องปั่นอยู่ไหนเนี่ย
มันซ่อมเดี๋ยวจะวิ่งไปไหนเล่า
เดี๋ยวเรา
เอาก็ตกใจ
เอาหนมไปไหนแล้ววะ
โถ่แล้วไม่มาช่วยกูซ่อมโถ่
ไหนไหนไหนอยู่ไหนซ่อมดิซ่อมดิ
ไป ซ่อมมาหนึ่งบาท
ซ่อมซ่อมได้อะไรอะไรอะไรก็ซ่อมได้
เดี๋ยวเอาตัวว่าเล่นไม่เป็น
อยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปดิน้ำดิน้ำดิ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ก็เมื่อกี้เครื่องมันระเบิดอะมันต้องมาแถวนี้เปล่าวะ
อย่าตื่นเต้นอ้าวน้องหนม
ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นเฉยๆเลยเฉยๆเลยตอนเนี้ย
เล่นยากแล้วเนี่ยตัวเนี้ยไม่เคยเล่นมาก่อน
เฉยๆเลยอ่ะ น้องหนมเล่นอ่ะแบบชิวๆป่ะ
ไง
ชิวๆมาฟักอะ
เออชิวๆ
ไง
นอนเล่นเลยเหมือนเล่นมาริโอเลย
หาใครไม่เจอเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้แบบนั่งแบบไขว่ห้างเล่นอ่ะนะชิวๆป่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ตอนนี้แป้งใช้นิ้วเท้าเล่นอ่ะ
เออนั่นแหละจำจำ
อ่ะ โอเคกดติดบังย่าด้วยครับจังหวะนี้
ดูเหมือนว่าจะมีเสียงกระดิ่งแล้วนะตอนเนี้ย
อ่า
อ้าวอีเจ ได้ดิ
อ้าวได้ดิยังไงน้องหนมพี่ปั่นจะเสร็จแล้วนะหนม
เออผมยอมแพ้ตอนนี้เลยได้ไหม
<laughs> ไม่เอาหนมไม่
ไม่ได้หนุ่มจะ
ไม่ได้เกิด
ยอม
มายอมพงยอมแพ้
มันก็เป็นอะไรนี้
เฮ้ยไอ้
อะไร
ส้มส้มตอนนี้
ยังไงยังไงมีใครโดนแชวะไหมมีใครโดนสวปไหม
ยังยังยัง
อ่ะเรียบร้อยครับผมเครื่องหนึ่งครับ
เรียบร้อยไปแล้ว
อ้าวสองเครื่องพร้อมกันเลยครับสองเครื่องพร้อมกันเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ปวดหัว
ทำไมแป้งยังหาไม่เจอสักอันเลยอะ
อีกสามเครื่องครับ
แป้งยังหาเครื่องปั่นไม่เจอเลยอะเจอแต่อีกา
พี่พี่หาเครื่องปั่นไม่เจอหนุ่มไม่เห็นใครสักคนเลย
หนมหนมตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยหนมหนมไม่ค่อยตั้งใจไงหนม
หนมโคตรกาก
นะ
เออ
มันมันมันอยู่ตรงไหนกันเนี่ยเฮ้ย
ดูตรงกลางๆหรือยังดูตรงกลางๆหรือยัง
เมื่อกี้เห็นอะไรบูบูวะ
อ่าตรงกลางๆดูยัง
เออกลางๆ
เออ
ป้า
อะดูยัง
อีป้าอย่าให้เห็นนะ
เฮ้ยเสียงกระดิ่งอ่ะ กิ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้ว
ไอ้
อ้าว
เอาโอนี่โดนเปล่า
อ่านไงเสียงหลงเลย
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอนี่โดนอยู่ไหนวะ จ๋า
แล้วมาเร็วมาเร็ว
ไฟแดงเลยจ้า
เฮ้ยหนมมันเห็นน่ะไม่ภาษาแบบโอ้โหย
เจ๊
น้องโหนมว่าไง
มาว่ะมาว่ะมาว่ะ
เฮ้ยทำไมใจเต้น
เจ
มันไล่ใครอยู่อ่ะ
๊
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
อ้าวหงายหลัง
เจ๊
นั่นไงไงหลังวะ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
หงายหลังไปหนึ่ง
เจ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น
๊
อย่าตื่นเต้นครับอย่าตื่นเต้นครับตอนนี้
อย่าตื่นเต้นครับ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นไปช่วยไป
ทีมงาน
เดี๋ยว
ช่วยช่วยกูเห็นกูเห็นกูเห็น
ทีมงานกำลังกำลังจะเข้าไปรับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งทีมงานเข้าไปรับเดี๋ยวส่งทีมงานเข้าไปรับครับ
เดี๋ยวมันแบก
เอาทีมงานมารับทีมงานมารับ
อืม
ได้แล้ว
อ่า
หนอมหนอมไม่ควรทำแบบนี้หนอม
โอเคครับอีกสองเครื่องครับ
อีเจ
ห้าสิบทู
ผม
๊
ไปหนอม
ห้าสิบถ้วยเหรอหนมซื้อไม่ได้
โอ้ยซื้อไม่ได้
อ่าหนุ่มซื้อไม่ได้
นม
ซื้อไม่
คุ้นๆนะ
ซื้อไม่ได้
ได้ซื้อไม่ได้
หนมซื้อบ่ได้
คำ คำพูดมันคุ้นๆนะ
นั่นน่ะดิพี่
อืมมันคุ้นมากมันคุ้นมาก
ค
คุ้นๆด้วยนะ
ุ้ นๆนะ มันคันลุ้นคันลุ้นนะ
แจ๊ะเลย
อื
แจ๊ะเลยครับเสียงดัง
แก
ม
แจ๊ะ
เลย ต้องช่วยแล้วแหละ
โอ้ยมันต้องดิ้นหน่อยมันต้องดิ้นหน่อย
อย่าดิ้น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดมันลดไวอย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไม่ต้องห่วงฉัน
จริงๆนะเราต้องอย่าดิ้นนะเราต้องอย่าดิ้นแล้วเราต้องวิ่งไปเลยนะเนี่ยต้องวิ่งต้องวิ่งแล้วแหละ
โอเคโอเค
โอ้โหอย่าทำอย่างนั้นทำไมต้องขังเอาไว้ด้วยทำไมต้องขังเอาไว้
เอ๊
ทำไมแป้งเป็นคนจังซี่
อุตส่าห์มาช่วยส่ง
อุตส่าห์มาช่วย
โอ้ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อย
คือทุกคนทุกคนช่วยกันนะแล้วก็แล้วก็ขังกันเอง
โอ้โห
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
น้ำลายนี่หกใส่ไม้เลย
เฮียมันก็แก่งเฮีย
ทางใครทางมันทางฉันและทางเธอ
ทางใครก็ทางมัน
เหี้ยแล้วกูจะหาของจากไหนมาพยาบาลกูเนี่ยเมนแตกกันเนี่ย
เหมือนได้
ใจเย็นครับซุ่มก่อนอย่าเพิ่งวิ่งครับ
ใจเย็นใจเย็นสองเครื่องเองสองเครื่องเองใจเย็นดิ
อ่ะอีกสองเครื่องอีกสองเครื่องเราจะหนีพ้นจากที่นี้ได้แล้ว
จ้าเอ๋ ฮัลโหล
เครื่องตรงนั้นอาจจะเสร็จแล้วเครื่องตรงนั้นจะเสร็จแล้ว
ฮัลโหล
ใครโดนครับใครโดน
โอ้ยแป้งโดนอีกแล้ว
อ้า อีเจ๊
อีกแล้วเหรอ โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้าหนอม
แม่งนี่มันโอ้โห
โอ้ไม่นะซาร่าโอ้
เออไม่นะซาร่า
โอ้ย
จ้าเอ๋
อ้าวชิบหายแล้ว
ช่วยไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดโดนแขวนรอบนี้ตายเลยนะ
เจ๊
เอ้ยไม่เอาหนอมไปเอาคนอื่นก่อน
เจ๊
เดี๋ยว
หนอม
เจ๊ให้
คนอื่นก่อน
เอาคนอื่นก่อนด้วยนะ
เจ๊ให้เท่าไหร่นะ เจ๊ให้เท่าไหร่นะ
หนอมไปเอาคนอื่นก่อน
ไปเอาคนอื่นก่อนด้วยนะ
หนอ ม
เจ๊ซื้อโอเวอร์วอทให้หนมเนี่ยหนมปล่อยเลยเนี่ย
เดี๋ยวซื้อให้
ไหนนะ
เสือให้ง่ายจังวะ
เฮ้ยผมผมหาเครื่อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเองได้
เรียบร้อย
โอ้ยหนอม
เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อเองได้เจ๊
อ่า
โอ้
เอาว่ะ
ย
ไงดีเนี่ย
แล้วมันช่วยไงวะ
ไอ้แป้งมันต้องตายแน่นอน
เออจะไปช่วยยังไงวะเนี่ยจะไปช่วยยังไงวะเนี่ยจะไปช่วยยังไงดีเนี่ยไปครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับเดี๋ยวรับ
เจ๊ปล่อย
ไปแล้วโอ้ยเตะ
มีดแทน นี่ไง
จะรักรักมีรักเพื่อนด้วย
ไปครับผมรักเพื่อนให้ถูกทาง
เครื่องปั่นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
น้องโหนมน้องโหนมหนมใจเย็นโหนม
ไหนเครื่องปั่นอยู่ไหนวะทำไมมาช่วยผมหาเครื่องปั่นหน่อย
เจอแล้วเนี่ยอยู่บนบันได
ฮะ บันไดไหนวะ
รอดรอดปะแป้งรอดปะ
อุ้ยเหี้ย
รอดปะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องรอดดิโอ้โหช่วยสองครั้งแล้วถ้าเกิดโดนอีกรอบหนึ่งนี่ตายเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับ
โอ้ยหนอไม่ตามคนอื่นบ้างดิหนอ
นี่มันอีเจหรือพี่เจวะเนี่ย
หนมคนอื่นก็ได้ทำร้ายผู้หญิง
หนมเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะไม่ไม่ชวนเล่นแล้ว
อะไรคือเม้ง
โอ้ยหนอ
อะไรคือเม้งเจ
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ใครวะใครวะฮัลโหลคุณกีดข้างหลัง
เรียบร้อย
ไหนไหนวะ
มานี่มานี่มานี่
โดนแขวนรอบสาม
อยู่อยู่อยู่นี่นั่งอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออ
เจ
อย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชม
เนี่ย
โอเคอีกเครื่องเดียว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 
เราคุยมาผมว่าตั้งนี่คือเดี๋ยวเอาไปเลยหนมสะใจแล้ว
หนม
อา
หนมแม่งแขวน่อีกแล้วอ่ะ
โอ้ยบอกเลยว่าหนมแม่งกวนตีนมาก
พอ พอสะใจแล้วจบ
มานี่มา
โอเคโอ
แล้ว
นี่มานี่เครื่องนี้เครื่องนี้
เค
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียวพี่เสร็จยังอีกเครื่องเดียวอ่ะ
หายไม่แตกแล้ว
เอาไปเลย
พี่ไม้พี่ไม้เสร็จยังอีกเครื่องเดียว
ยัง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 รอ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 
โคตรแย่
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
เจ๊ผมบอกแล้วว่า ผมจะฆ่าเจ๊
อีกเครื่องเดียวอีกเครื่องเดียว
เฮ้ยมันกองแก๊งอะไรแถวนี้วะ
ได้ยินนะได้ยินนะ
ช่วยกันช่วยกันเอา
โถ่ผมอุตส่าห์มีเครื่องมือโถ่
เออช่วยกันช่วยกันแล้วเร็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 ว
ช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยเป็นวีวอล์กแล้วนะทุกคนใจเย็นใจเย็น
มันไม่มีที่แล้วนะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
ไปก่อนนะ
กองแกงกองแกง
ดูให้ดูให้ดูให้
เฮ้ยมันกำลังมามันกำลังมามันกำลัง
แกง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 
เออดูลู่ทางพี่ไม้ดูลู่ทางไว้
มาตาทันทันทันอยู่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 เห็นอยู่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 
ผมมีเครื่องมือผมมีเครื่องมืออยู่มีเครื่องมืออยู่เครื่องมือช่างอยู่
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เอ๊อยู่ไหนนะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
เฮ้ยทำไมหนมมันไม่มาสู้อ่ะ
ไปครับ พี่พี่ทางนี้พี่พี่พี่ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาตามมาทางนี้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 
ไปแล้วไปแล้ว
มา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 
ไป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 
เนี่ยวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเลาะขอบเลาะขอบไปเลาะขอบ
เอ่อ
เฮ้ยทำไมหนมหนมถึงไม่ไม่ตามอ่ะหนม
น้องหนมน้องหนมอยู่ไหนแจ๊คนสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้
เปิดประตูเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้
เดี๋ยวอยู่ไหนกัน
เปิดตู้แล้วครับ
หลงทางแมปแม่งใหญ่เหลือเกิน
เปิดตู้ เปิดตู้แล้วครับ
โอ้โหหนมขนาดขนาดประตูทางออกยังไม่รู้จักเลยเหรอ
เปิดช้าจังวะ มันเปิดช้าจังวะ
เฮ้ยมาแล้วมัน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 มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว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 
มันมาแล้วมันมาแล้วไปไปวิ่ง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 หนมหนม
พี่ไม้ไปไหนพี่ไม้ไปไหน
หนม
โอ้ยเกลียดหนมอ่ะจริง
อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม อันนี้อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม
จบแล้ว
ๆ
จบแล้ว
เออ
จบแล้วทุกคนลอยต่อง
ครับผมก็
นะฮะก็
แตก
เออ
อย่างที่หนมสัญญาไว้ตอนต้นเกมนะฮะว่าหนมจะฆ่าพี่แป้งนะหนมก็ทำสำเร็จครับผม
อ๋ออ๋อนี่คือจุดประสงค์หลักของหนม
ตบมือครับผมเอามือโอ้
โคตรแย่
อาตบมือครับผมจะดูจากคะแนนนะฮะ
อืม
แต่ว่า first first play นะครับผม
อ๋อ
เอาอีกตาหนึ่ง
โอ้
ผมไม่ต้องเลยแพ้แล้ว
นี่เป็นแล้วล่ะ
โคตรแค้น
ไม่เอาขี้แพ้ชวนตีขออีกตาหนึ่ง
เฮ้ยต่อไม้ ต่อไม้ต้องเป็นดิต่อไม้ต้องเป็นดิตอนนี้
โคตรแค้น
อะไรวะ
อีเจอีเจต้องเป็นแล้วแหละเกมต่อไปอ่ะ
เออ
<laughs>
เล่นไม่เป็นไม่เคยเล่น
มึงมึงต้องล้างแค้นคนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่หนมต้อง
เออ
มาแป้งมา
ทำอะไรต่อเนี่ย
มาครับ
อ่าไปเป็นละ